ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพสุดประทับใจนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก้มกราบเท้าแม่หน่อยขอพร ก่อนออกเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ล่าสุดวันนี้ครับทุกคนหลายคนก็คงได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับสำหรับภาพประทับใจที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก้มกราบเท้าขอพรแม่หน่อยก่อนออกจากบ้านนะครับ วันนี้ครับทุกคนน้องนะครับเดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษมาขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สิ่งที่น้องไม่ลืมครับทุกคนนั่นก็คือการกราบเท้าขอพรคุณแม่ อย่างแม่หน่อยนั่นเองครับ วันนี้หลายคนก็เข้าไปชื่นชม เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับโอ้โหเราติดตามมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือได้มีการแบบว่าเก็บกระเป๋าแพ็คกระเป๋าเองเลยนะครับ วันนี้และยังได้มีการพับผ้านะครับให้กับทางด้านพ่อเอกด้วย เรียกได้ว่าเป็นลูกกตัญญูสุดๆนะครับและสิ่งที่พวกเราได้เห็นมาโดยตลอดนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไม่ลืมครับที่จะแสดงความอ่อนน้อมครับทุกคนกับทางด้านบิดามารดาของตัวเองนะครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นต้นแบบของเยาวชนจริงๆนะครับวันนี้นอกเหนือจากการที่น้องเนี่ยได้มีการกราบเท้าแม่หน่อยแล้วนะครับถ้าทุกคนยังจำได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยก้มกราบเท้าพ่อโจด้วยนะทุกคนถ้ายังจำได้นะครับตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย fever แล้วก็ปังมากๆครับน้องก็ไม่ลืมนะทุกคนที่จะแสดงความอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่นั่นเองครับทุกคนอันนี้น้องเนี่ยคงความน่ารักแบบนี้เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็ยังคงความเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับน่ารักมากๆสำหรับลูกสาวนะครับตอนนี้ครับทุกคนอุ้มอิมก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอให้กับพวกเราได้ชมกันไปแล้ว นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้น่าจะถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะทุกคนเตรียมพร้อมนะทุกคนที่จะขึ้นเครื่องในคืนนี้ประมาณ 5:30ครับทุกคนน้องก็น่าจะได้มีการเช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับวันนี้น้องขึ้นเครื่องโดย สายการบินเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นสายการบินที่โอ้โห ดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้อุ้มอิมก็เตรียมตัวนะที่จะไปส่งน้องนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่าอาจจะแบบว่าโต้รุ่งไปเลยนะไปส่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วนะครับตอนนี้อุ้มอิมก็ได้มีการทักหาเนาะทางด้านพี่พีทักหาบอสโจแล้วนะวันนี้ว่าเดี๋ยวจะไปส่งนะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เดี๋ยวมารอติดตามความเคลื่อนไหวกันก็แล้วกันนะครับทุกคนว่าอุ้มอิมนะครับจะไปส่งน้องเนี่ยประมาณกี่โมงนะครับเดี๋ยวก็จะมีการอัดคลิปเนี่ยตั้งแต่เดินทางเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไปเจออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่สนามบินสุวรรณภูมิกันไปส่งน้องกันครับทุกคนและวันนี้เราก็จะได้เห็นนะอุ๋งอิงก็มีการใส่เสื้อบ้านฮักครับน้องก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะต้องบอกว่าในความที่แบบ ยังเป็นเด็กบ้านๆซื่อๆใสๆครับทุกคนน้องก็คงจะไม่ได้แบบว่าคือแต่งตัวเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอ่ะอย่างที่เราเห็นว่าการขึ้นเครื่องแต่ละครั้งเนี่ยของคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็จะแบบว่าใส่ชุดแบบว่าโอ้โหหรูหราเนาะแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็แต่งตัวสบายๆครับทุกคนน่ารักนี่คือความน่ารักของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนซึ่งน้องเนี่ยเป็นคนที่แบบธรรมดาจริงๆอย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบจะไปช้อปปิ้งของในห้างราคาแพงๆนะครับน้องเนี่ยมีความเห็นบอกว่าการซื้อเสื้อบนห้างเนี่ยตัวละ 1,000 บาทอุ๋งอิ๋งสามารถเอาเงิน 1,000 บาทเนี่ยมาซื้อของที่ตลาดนัดอย่างเช่น3ตัวร้อยเนี่ยโอ้โหได้หลายตัวมากเลยนี่ทัศนคติของน้องครับทุกคนและก็เป็นตัวอย่างของเยาวชนเนาะให้รู้จักการใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริงๆนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคนได้เป็นอย่างดีสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในการ on tour ไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้หลายคนก็ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับและวันนี้วิมขอพูดเลยนะว่าวันนี้ได้รับสายแม่ฮักนะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกคนซึ่งแม่ฮักท่านนี้เคยมีโชคกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับและโอนเงินให้น้องเนี่ยประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณ 30,000 โอ้ได้โชคกับอุ๋งอิ๋งเยอะคือพูดเป็นตัวเลขไม่ได้แต่ให้อุ๋งอิ๋งค่อนข้างเยอะแล้วก็ให้ตลอดนะครับแล้วให้มาลัยน้องตลอดครับทุกคนแต่แม่ฮักโทรมาหาอุ้มอิ้มวันนี้บอกว่า ลูกอุ้มอิ้มวันนี้แม่ขอคิวงานน้องหน่อยว่าน้องจะไปเมืองไหนบ้างนะครับซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ค่อนข้างอยู่จากนอกเมืองมากๆก็แต่ว่าด้วยใจที่อยากเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆนะครับทุกคนก็อยากจะไปเจอน้องให้ได้นี่คือความรักนี่คือความรักความแพงของแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆกับคนที่ชมน้องแค่ผ่านมือถือครับทุกคนอย่างแม่ฮักเนี่ยท่านนี้เขาชมอุ๋งอิ๋งผ่านมือถืออย่างเดียวเลยนะเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้เคยยังไม่เคยเจอน้องตัวจริงแล้วแม่บอกว่าวันเปิดฤดูกาลแม่เนี่ยจะไปเจออุ๋งอิ๋งอุ้มอิ่มนะอยู่หน้าเวทีด้วยวันเปิดฤดูกาลแม่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยด้วยนั่นเองครับทุกคนนะก็ อุ้มอิ่มขอให้คุณแม่เนาะเดินทางปลอดภัยก็แล้วกันครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะไปเจอน้องใน ที่ประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวอุ้มอิ่มจะเปิดถ้าไปเจออุ๋งอิ๋งนะเดี๋ยวจะเปิดรูปของคุณแม่เนี่ย ให้กับน้องได้ชมว่าคุณแม่คือท่านไหนเพราะว่า คุณแม่เนี่ยก็คือเหมือนกลัวน้องไม่ทราบว่าคุณแม่จะไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็กลัวจำไม่ได้เหมือนกันเถอะนะเดี๋ยวไปทักทายกันอะไรเดี๋ยวอุ๋งอิงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะไปบอกอุ๋งอิงกับพ่อเอกไว้แล้วกันว่าจะมีแม่ฮักท่านนี้นะครับไปเจอนะครับทุกคนก็ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยที่ติดต่อมาทางอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับคุณแม่ก็ตอนแรกเลยที่คุณแม่มีโชคกับน้องนะครับทุกคนคุณแม่คือดูเหมือนกับดูข่าวจากช่องอุ้มอิ่มนะครับแล้วก็มีโชคตามน้องแล้วก็โอนเงินไปให้น้องมิ่งก็มีการให้เลขบัญชีแม่หน่อยไปในตอนนั้นนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ แม่ฮักท่านนี้เตรียมไปเจอน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ ติดตามเลยนะครับความเคลื่อนไหวต่างๆอิงก็บอกว่าคุณแม่ส่งรูปมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเก็บภาพน้องมาฝากด้วยนะที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ รอชมกันเดี๋ยวอุ้มอิ้มก็อาจจะขอรูปภาพจากคุณแม่มาถ้าคุณแม่แบบอนุญาตส่งมาให้อุ้มอิ้มนะครับเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับทุกคนเป็นการเปิดประสบการณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนให้น้องไปเจอประสบการณ์ ใหม่ๆ นะครับให้น้องไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ให้น้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับขอให้ปังๆดังๆวันนี้พี่แตงโมไม่ใช่ดาราก็ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งโอ้โหยืนหนึ่งมากแล้วก็อุ๋งอิ๋งคือเป็นกระแสมากๆแล้วก็เป็นไวรัลมากๆในวันที่ ไปโชว์บนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่แตงโมคือชื่นชอบมากๆเขาก็ออกมารีวิวอุ๋งอิ๋งนะครับน่ารักมากๆนะครับทุกคนสำหรับพี่แตงโมนะครับก็สำหรับคืนนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ้มก็นะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มอิ้มไปถึงอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะเก็บภาพนะครับ น่ารักน่ารักเก็บภาพสวยงามมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนกันแล้วกันเนาะในการขึ้นเครื่องของลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับทุกคนต้องบอกโอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยแล้วช่วงนี้พายุเนาะพายุเนี่ยสำคัญมากๆเลยช่วงนี้กทมคือแบบกลัวแบบฝนตกมากๆเลยครับทุกคนในช่วงที่สาวน้อยลำเพลินโชว์มาแสดงเนี่ยกลัวพายุนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นตอนนี้ก็มีพายุเหมือนกันก็ขอให้ คนที่จะเดินทางไปเจออุ๋งอิ๋งหรือว่าแฟนคลับที่อยู่ที่นู่นเนาะเดินทางด้วยความระมัดระวังเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับนะอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบอสโจก็น่าจะกำลังเดินทางมาอยู่นะครับทุกคนเนาะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะไปญี่ปุ่น Japan ผมอยากไปด้วยมากเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมนะติดตามคลิปอุ้มอิ้มด้วยนะ